ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO ครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมุมนี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้อัพคอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น ไอ สาม Gen สิบ นะครับ ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับว่าจะเล่นฟิเอ้ย FiveM ลื่นขึ้นหรือเปล่านะครับ หลังจากเดิมนี่แบบ lag มากเลยนะครับ ที่ผมเล่น FiveM มานะครับ ก็สเปคที่ผมอัพมาก็เป็นนี่นะครับ ไอ สาม Gen สิบ แล้วก็บอร์ด บอร์ดอันนี้นะครับ เอช สี่ หนึ่งศูนย์ เอส สอง บี สาม แบบภาพมันเบลอๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแรมของ Colorful นะครับ อ่า bus สามพันสอง อันนี้มันถูกดีนะ ใครจะซื้อแรมก็แนะนำอันนี้นะครับ มันประกันดีว่า และมันแถมพวงกุญแจด้วย เนี่ยโคตรดีอะคนดู และประกันประมาณสามปีอะอย่างคุ้มอะ อย่างอื่น อันที่ผมดูอันอื่นมัน bus สามพันสองนี่มันแพงนะ อันนี้ประมาณเก้าร้อยแปดสิบเอง ใช่ นี่นะผมก็ได้ประกอบลงเครื่องแล้วนะครับ sink พัดลมมันไม่ได้เป็น sink ของ เน็ก นะครับ มันเป็น sink Intel อะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นกล่อง เน็ก นะ กล่อง เน็ก นี่ก็คือเป็นแบบเหมือนคนไทยเขามาซื้อเป็นแผงๆนะสำหรับคนที่งงนะ แบบแล้วก็มาใส่กล่องแยกนะ มันก็คือของแท้นั่นแหละ แต่มันราคามันจะถูกกว่านะครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณสามพันเก้าสิบบาทนะ เบอร์วะ กล้องเบอร์ขอโทษด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีอะ มันตกบ่อยจอแตกหมดละ ไม่โฟกัสวะ เออ นี่โฟกัสละ แล้วมาบอร์ดนี่นะครับ ไม่เห็นว่ารองรับอะไรนะ รองรับ Intel Chipset เอช ห้าหนึ่งศูนย์ นี่นะครับ ประมาณรองรับ Gen สิบนะครับ มันก็ต้องรองรับดิ เฮ้ย <laughs> อันนี้ผมซูมผิดนะครับ ก็จะไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่าเปิดคอมไป test ให้ดูนะ จะเร็วลื่นขึ้นแค่ไหนนะครับ จากเดิมนี่ขี่รถเป็นตก map ตก map นะครับ ก็ไปดูกันในคอมกันเลยครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเครื่องคอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาอ่านในหน้าจอครับ อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับ ที่จริงอ่ะ อัพคอมมันไม่ต้องลงก็ได้ครับ แต่ว่าผมอยากได้แบบ Windows แบบ ยู อี เอฟ ไอ นะครับ มันก็คือเปิดเครื่องอ่ะ มันจะขึ้นหน้าเมนบอร์ด มันจะไม่ขึ้นหน้า Windows เว้ย ไม่น่างงนะครับ มันแบบมันจะเลี้ยวฟ้านิดนึงนะครับ ใช่ บอร์ดอันเก่าผมมันไม่มี มันไม่มีฟังก์ชันนี้ไง เพราะว่าแบบมันเก่าแล้วอะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดสเปคให้ดูนะครับว่าสเปคอะไร อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยไปโปรแกรมมันมีแค่นี้นะครับ อันนี้มันเป็นจอรองนะครับ จอหลักผมอัดไม่ได้ครับ ขนาดคัดสัดส่วนมันไม่เท่ากัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมคลิกขวาให้ดู นี่นะครับก็จะเป็นสเปคผมนะครับ สเปคก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นแรมแปดนะครับ เจ็ดอะไรนะแปดมันใช้ได้แค่เจ็ดฝานะครับ มันต้องเอาไปแบ่งอะไรไม่รู้มัน อันนี้ก็เป็น ไอ สามเจ็ดสิบนะครับ แม่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่เดี๋ยวไปเช็คว่าบัสสามสอง นี่ครับแรมก็เป็นอ่า บัส เอ้ย ที่จริงครับเป็นบัสสามพันสองครับ แต่ว่าเมนบอร์ดมารับได้แค่นี้ครับ มันก็ตันเข้ามาแล้วแหละ ผมใส่แรมไปแค่หนึ่งสล็อตนะ อีกสล็อตผมเอาไว้อัปเกรด ตอนนี้มันแค่แปดเลย แปดมันไม่ค่อยพอแล้วครับ เดี๋ยวต้องอัพละ มันใช้อะไรก็เต็มแล้วอะ อืม มันกินเยอะกว่าเดิมอีกอะ เหมือนมันแรงขึ้นมั้ง เนี่ยมันตันแค่บัสสองหกหกหกนะ มันถ้าเมนบอร์ดมันรับได้เยอะ มันก็จะตันที่สามพันสองนะ แต่สองพันหกนี่คือตันแล้วครับ ใครจะซื้อรุ่นนี้ไม่ต้องซื้อแรมสามพันสองก็ได้ครับ ถ้าไม่กะอัปเกรดนะ ซื้อแค่สองพันหกหกหกก็พอแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ซี พี ยู นะครับ มัน base clock สามจุดหกอะ มันไม่รู้ว่ามันไปปรับยังไงนะ มันมีคนบอกว่า ถ้าปรับมันจะขึ้นได้สี่ สี่ฝาเลยนะ เขาไม่รู้ว่ามันเรียก overclock หรือเปล่ามันนั้นนะ ผมก็ไม่น่าจะปรับนะ แบบนี้มันก็ลื่นๆอยู่อะ โอเคครับ ก็ไปดูในเกม FiveM กันเลยนะครับ ผมว่ามันจะลื่นขึ้นหรือเปล่า ไปดูกันเลย ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในผับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ frame rate ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ผมใช้อ่า การ์ดจออัดนะครับ การ์ดจอ Ender Code เอ้ย อะไรวะอะไรวะ ใน โอ บี เอส อะ ผมปรับเป็น NVIDIA นะครับ ถ้าการ์ดจอรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็คือภาพจะ lag ทันทีเลยนะครับ มันก็มีข้อเสียครับ แต่ผมเคยลองใช้ ซี พี ยู Stream แล้วมันหน่วงไง หรือว่าผมปรับไม่เป็นไม่รู้อะ เดี๋ยวผมค่อยลองปรับดู แต่ถ้าการ์ดจอมันไอ้นี่มันมีข้อเสียนะ มันภาพ lag อะ ถ้าภาพไม่ lag นี่มันดีเลย เพราะว่ามันลื่นมากเลยนะ พอใช้การ์ดจออัด นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู setting นะครับ setting ผมปรับเป็น Direct X สิบ verse เอ้ย Direct X สิบ นะ อันนี้ผมปรับเป็นเล็กฝาจอปกตินะ เพราะว่าสัดส่วนมันเกินนะ มันเป็นจอ square หรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้ เอฟ เอส เอ ผมเปิดไว้นะครับ VSync เปิดนะครับ เป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าปิดการ์ดจอมันจะ run ร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดู อันนี้สามขีดผมปิดหมดแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ normal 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 ทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็น off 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 หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปิด VSync ก่อน ปิดนี่ เอฟ พี เอส จะเกินนะครับ นี่นะครับ ปิดปุ๊บการ์ดจอวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ้ย ไม่ร้อยเกือบร้อย เอ ฟ พี เอส วิ่งเป็นร้อยเลยนะครับ พอปิด ไอ้นี่อยู่ผับนะครับ ที่คนที่แบบมันชอบแหลกๆอ่ะ คอมเครื่องเก่าผมมาผับนี่ เอฟ พี เอส เหลือสี่สิบอ่ะ ตอนนี้ เอ พี เอส วิ่งไปร้อยครับ ซี พี ยู รันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบสี่
สามรอบ
แล้วก็การ์ดจอวิ่งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด VSync นะ แต่ผมชอบเปิดมากกว่า เปิดมันดูลื่นตา แล้วมันกินทรัพยากรน้อยนะครับ เห็นไหมจากเดิมอะ ซี พี ยู วิ่ง ห้าสิบหกสิบ เหลือแค่ สี่สิบ ครับ การ์ดจอก็เหมือนกันนะครับ จากวิ่งเยอะๆเหลือแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ VSync นี่มันกินทรัพยากรเครื่องน้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปหาต่อยคนก่อน ถ้าต่อยคนชนะแสดงว่าคอมแรง เกี่ยวนะ map โหลดก็โอ้โหไวกว่าเดิมมากเลยนะ จากเดิมนี่มันไม่ค่อยโหลดนะ อันนี้ผมลงเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์นะ ถ้าใครลงไว้ใน เอส เอส ดี มันก็จะเร็วมากๆเลย เนี่ยเห็นไหม อันนี้ถือว่าเร็วสำหรับผมนะ เพราะว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์ไง ปกติผม ผมใช้ ซี พี ยู อันเก่าอ่ะ มันช้ามากเลย ไม่เจอใครเลยวะ ผมว่าอาจจะเจอแต่มองไม่เห็นหรือเปล่า เป็นบุตรบุตรคนไร้น้ำหรือเปล่า ผมดูทวิตเก่ากันว่ามันมีคนท้าไหม ไม่มีหรอวะ มาโดมครับ มาโดม ซี พี ยู วิ่งแค่ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โคตรลื่นอ่ะ อ่ะ แต่ผมลองปิด VSync ให้ดู ว่ามาโดมแล้ว เอ พี เอส เพิ่มไหม โอ้โห ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบอะ ดูดิคนดู แต่การ์ดจอมันวิ่งร้อยนะ ฉะนั้นผมจะเปิด VSync ไว้เหมือนเดิมครับ เอาง่ายถ้าไม่อัดคลิปอะแล้วไม่สนอะไรอะปิด VSync อะบ้า เอ พี เอส เยอะๆอะ แต่ว่าจอผมมันแค่ เจ็ดสิบห้า เยอะไปก็เท่านั้นแหละ โอเค มันไม่มีใครต่อยผมอะ ก็อดดูเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยมอสถนนที่ผมลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชอบกดไลค์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ คอมงบหนึ่งหมื่นเล่น FiveM ลื่นไหมนะ ก็ไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผม ไปเจอกัน see you.